เอ้ยมิก้าละตัวเหม็นตุ่ๆอะแหละไม่จริงอ่ะพี่โซบามากล่าวหามิก้า
เอาอย่างนี้ต้องได้เวลาอาบน้ำแล้วละมั้ง
เฮ้อนุชมีมิก้ายังตัวสะอาดหอมอยู่เลยพี่โซบาช่วยมิก้าด้วย เอออย่าฝืนสตาฟ้าลิขิตเลยนะคนเรามันก็ต้องสู้กับชีวิตเออก็สู้แล้วแต่ชีวิตสู้กลับแต่พี่โซบา
โอ้ยโอเวอร์จริงๆเลยอาบแค่แป๊บเดียวเองลูก
เฮ้อไม่ไหวมิก้าขอพักครึ่งก่อนนะ
อาบให้มันจบๆไปอย่างงองแงนะมิก้า
เฮ้อชีวิตคนเราเกิดมาต้องอาบน้ำกี่ครั้งต่อชีวิตอ่ะ
เออนุชมีก็ไม่เคยนับอะนะ
เออ <laughs> ดูมิก้ามันสีตัวเท่าเดิมเลยตั้งแต่โดนน้ำตัวไม่ยุบเลยเพื่อนเล่นเหรอพี่โซบาไม่ตลกด้วยเลยนะ
เอามาเป่าขนให้แห้งดีกว่า
อย่า มิก้าเกลียดได้เป่าผมเกลียดเกลียดไม่เกลียดมากเลย เออไม่ต้องคิดมากหรอกนะเออคนเรามันก็ต้องมีอาบน้ำบ้างแหละนะเออแต่โชคดีรอบนี้ไม่ใช่เราอะนะเออเอาอย่างนี้ถือว่าบอกบุญแล้วกันนะใส่ผลิตภัณฑ์เนี่ยของแคทเจอร์เขาอะนะอาบแห้งได้เลยไม่ต้องอาบน้ำบ่อยๆเออดูสิแพคเกจจิ้งน่ารักฟุ้งฟิ้งเย่หน้าใสฝุดๆเด้ เออนี่ก็จะเป็นถุงมือสำหรับทำความสะอาดตัวนะเออดูสิสะดวกไหมล่ะเออถูๆอย่างนี้ก็สะอาดแล้วนะหอมด้วยเออแบบนี้ตัวหอมแล้วค่อยน่าคบหาด้วยหน่อยและในส่วนของอุ้งเท้าอะนะก็มีนี่อันนี้เป็นแปรงอะนะเออสามารถถูๆอะนะทำความสะอาดแล้วก็เช็ดออกได้นะเออสะดวกมากๆเลยนะแล้วในส่วนของขี้ตาที่เกลือกรังแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะก็นี่แกะออกมาอย่างนี้นะก็เซ็ตได้เลยนะเออสะดวกอะส่องหูก็สะอาดนะบีบน้ำยาลงไปแล้วก็ถูๆอย่างนี้แล้วก็เออปล่อยให้เขาฉบัดออกมานะเออฉบัดเลยเด้อสะดวกสะอาดสบายใจนะเออถ้าคุณนุชคนไหนสนใจก็ลองไปหาชื่อมาลองกันได้ใช้ได้ทั้งน้องหมาและน้องแมวนะเออสุดยอดเลย